เอาอีกนะคะ
โอ้ห้าใบเลย
เดี๋ยวโชว์เต็มๆนะคะ
เป็นเป็นหกหกใบเลย
พี่นาที
สร้างวาพี่น้องเที่ยวฟรีเที่ยวฟรี
คนดวงดีครับ คนทำบุญก็ต้องดวงดี
รางวัลที่ห้า
นะครับ
กี่ใบเนี่ยพี่นาที
เฮ้ยเราก็ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายคนเดียวไลฟ์สดทั้งยูทูบทั้งเพจเลย
กระเทยถูกหวยค่ะ
คลิปไม่ได้ละ
บอกเลยนะคะว่างานนี้พี่นาทีเหมาเรียบ
นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ
รางวัลที่ห้าทั้งหกใบพี่น้อง รางวัลที่ห้า
กระเทยถูกลอตเตอรี่วันที่ห้านะคะ
รางวัลที่ห้าหกใบอ่ะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
เจ๊ทีถูกหวยนะคะ
กี่ใบนะหกใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่าคอมเนี่ย
หกใบ
ค่าคอมเดี๋ยวแบ่งให้แอดมินเลย เดี๋ยวไม่เอา ค่าคอมให้แอดมินค่าคอมได้กี่บาทแอดมินหมดเลย
โอ้ยแอดมินดีใจใหญ่
ขอบคุณค่ะ
แอดมินดีใจใหญ่เลยเออดีใจกับแอดมินด้วยเนาะ
ป้าลุงถ่ายคลิป
ใจ
นี่ค่ะ
สั่นเลยนะคะพี่นาทีถูกหวย เยอะมากห้าหกใบ
แอนแอนฝากถือให้ลุงหน่อย
เอาของป้าแตนไม่มีตรวจไม่เจอเลยแปดสองอ่ะ
ว่างเปล่าลุง
อุ้ย
ฮะ
มี
แปดสองมีเลยแล้วป้าแตน
เลย
แปดสองป้ามีเยอะแต่มันไม่เข้าเลย
จ้ะ
นะ
อืม
กระเทยถูกหวยค่ะค่าคอมเดียนคอมมิชชั่นของทีพีตกิน ให้แอดมินหมดเลยนะคะ
ว้าว
โอเคไหมคะ
นี่ค่ะนี่นะ
เดี๋ยวเรามาดูยอดกันว่า
เออ
ค่าคอมได้เท่าไหร่
ได้อ่ะลุ้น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 
โอเค
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวโชว์กล้องลุงหน่อย
แปะน้ำลายกัน
โอ้
เดี๋ยวกลัวเมียรักไปขึ้นเงินเราแปะน้ำลายก่อนเพื่อหาย เป็นหลักฐาน
ย้ำอีกทีนะคะว่ารางวัลที่เท่าไหร่
ครู
พี่นาที
เออ
อันนี้ก็ทุเรศไป
โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ
นี่ครับ FC นะครับ
โอ้
เดี๋ยวเรา
ยอดนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูยอดยอดเงินค่าคอมกันไป FC
ขออนุญาตลงคลิปเพียง
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดู
FC บอกแสนสอง
โอ้โหค่าคอม
ไป FC
โอ้โหเป็นค่าน้ำมันเป็นค่าที่พัก
ไป FC
สุดยอดค่ะทุกคน
ตัวใครตัวมันนะคะ
แสนสองแสนสองนะฮะ
อันนี้นะคะ
นี่ค่าคอม
คอมมิชชั่น
ของใครครับ
ของค่อยบอกเจ้าแล้ว
อุ้ยทำไมซองมันหนาจังป้า
ฮะ
ทำไมซองมันหนาจัง
หลายใบ
ไหนใบเหรอ
หลายใบ
แบงค์ยี่สิบ
อ่ะ นี่ครับ รายได้จากค่าคอมเนี่ย ผมจะแบ่งให้แอดมินหมดเลย
โอ้โห
ครับให้แอดมินน้องแอร์น้องเปรี้ยวน้อง น้องนิชานะครับ แล้วก็น้องน้องแอร์อีกคนหนึ่ง
คนป้าแบ่งให้ไหม
อุ้ย FC ทำไมมันหนาจัง
โอ้
เฮ้ย
ยอดเท่าไหร่
เราต้องหารกัน
ยอดเท่าไหร่
คือเงินส่วนเนี้ยให้น้องเอาไปแบ่งกันเพื่อที่มันจะคือน้องได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนค่า
สั่งซื้อของในไลน์แอดเลยจ้าว่าสัน
ค่า มันเหมือนค่าความรับผิดชอบให้น้องๆแหละให้น้องตั้งใจทำงานนะ
FC บอกว่า
เอาไปถือไปก่อน
สั่งซื้อของเลยค่าคอมมิชชั่นน่ะ
นี่เท่าไหร่เรานับกันนะคะ
โอ้
แบ่งสี่กอง
หนึ่ง
แบ่งสี่กอง
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับสดๆนะคะพี่นาทีจะแจก
สอง พันสามหารสี่กันเท่าไหร่
พันหกไม่ใช่บอก
นี่พันสามเอง
มันสามหารสี่เหรอ
ไม่ใช่
คนละสามร้อย
พันหกหรือเปล่า
พันหกมันหายไปไหนอีกสา
สาม มร้อยเอาหารไปสามร้อย
หายไปอีกสาม
เอา
แอดมินใครใส่ซองใครใส่ซอง
เอาเอา
ชัดเลยเนี่ย
ยี่ห้า
มันพันหกนะ
มันพันหกเหรอ
เออพันหกหารสี่
สงสัยใส่
ไม่แม่ยี่สิบผิดหรือเปล่า
หนึ่ง
ใช่มันติดกันหรือเปล่า
แบงค์ยี่สิบไม่สิบหรือเปล่า
คนละสี่ร้อยสี่สี่
เออ
สงสัยนะ
น่าจะ
ขนาดนี้
เป็นสิบ
แบงค์ยี่สิบสิบใบ
หนึ่งสิบใบสี่ห้าหก
อ่ะแบ่งยี่สิบสิบใบ โอเค
อย่างนี้ก็ใส่ไปน้อง
เอ อ
หนึ่งสองสาม
พันหกคนละสี่ร้อย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะครบนะครบ
ครบครบครบ
คนเท่าไหร่ลุง
สรุปครบนะ
สี่คนนะ
สี่คน
สิบหกอ่ะ
คนละสี่ร้อย
โอ้โห
มารับแล้วสองสามสี่
โอ้พี่แอนเทเลย
วันนี้มีโชคก็เลยให้น้องนะครับ เป็นค่าคอมน้องนะเพราะว่าน้องทำงานเหนื่อยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนโบนัสให้น้องแหละรอบที่แล้วก็ให้ไปครับอ่ะใครมารับคนแรก
เอามา
อ่า
โอ้
เอ้
มาทางนี้สิเห็นกล้อง
เออมันจะได้
มาเลยมาเข้ากล้อง มาเข้ากล้องไม่เอา
มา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 เข้ากล้องมาเลย
รับรับ
อันนี้เงินค่าคอมของพันหกนะจะแบ่งให้น้องสี่
ถือกล้องอยู่
มาใครไม่เข้ากล้องไม่ได้
น้องเขาทำงานให้กับ
แฟดมาค่ะทุกคน
เหนื่อย
เดือนนี้
นะครับจะให้น้องมีกำลังใจ
มีใครรับแฟดก่อนไหม
อาจจะไม่ได้เยอะนะครับจะเป็นน้ำใจนะครับจากผมนะครับ
แฟดเข้ามาแฟดเข้ามา
ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณพี่นาทีนะคะ
ทุกคนกำลังโชคดีรางวัลที่ห้ามาแล้วนะคะตอนนี้
ขอบคุณ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อ้าว